สวัสดีครับผม พอกับผมอีกมือหนึ่งครับผมตอนนี้ก็หาโมงกว่าแล้วครับผม สิมาใส่ตุ่มปลาไหลครับผมหกหลังครับผม ขุดเหยื่อครับผมขุดเหยื่อแล้วหันครับ เหยื่อใส่เดือนครับผม อาสิใส่แบบเก่าแล้วครับผมเหยื่อใส่เดือน ได้เหยื่อใส่เดือนแล้วก็สิห่อครับผม ถ้าบ่ห่อ เสียเบิดครับผม นี่ ใส่เดือนผสมกับขี้ดินในจังหน่อยครับผม แล้วก็ปลูกครับผมโอ้ ถ้าเอาแต่ ใส่เดือนใส่ไป หูหูมันใหญ่ครับ เดี๋ยวมันหลอดออกเบิดครับผม ไอ้ใส่ลงไปหนึ่งหลัง ใส่เหยื่อใส่เดือนครับ นี่แหละครับ ไม้นี่ละอยู่ข้างหลังนี่แหละครับผมขุดอยู่นี่ใส่อยู่นี่แล้วครับผม สองหลัง ไปครับผม เดี๋ยว ให้ผมผูกหกหลังก่อนครับแล้วไปใส่เลยครับผม หลังแรกก็ใส่อยู่นี่เลยแหละครับผม หลังแรกใส่นี่เลยครับ ไปครับผม แต่มองตั้งกล้องนี่ที่ฟังมันสั้นครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้นี่ครับผม ตั้งไว้นี่ครับ เห็นบ่ครับผม ใส่นี่ละหลังแรกครับผม หลังแรกใส่เรียบร้อยครับบ่ต้องหาตะโปกครับผมเพราะว่า ใส่อยู่ในสวนครับผมคลองในสวน คือสิบ่มีไฟเข้ามาครับผมไปหลังสองกันครับผม ไปหลังสองกันครับ หลังแรกใส่ญี่ปุ่นครับผม ยางมาฝั่งนี้โอ้เสียตั้งแต่ฝั่งมันสั้นนี่แล้วครับผม บ่คือฝั่งปุ่นครับมันหก <laughs> ขี้คร้านไปฝั่งปุ่นครับผม เอาพี่ข้อหยัง ง่ายๆเลยครับผม โอ้ลมบ่นอก <laughs> ตัวยัง ครับผมใส่หลังสองกันครับ ใส่หลังสองครับผม หลังสองเรียบร้อยครับ น้ำขบูดครับผม ไปหลังสามกันครับผม นี่หลังสามครับผม ตั้งไว้ข้างบนครับผม ฟังมาสั้นบุมีมองตั้งครับผม เห็นบ่ครับผม หญ้าก็หกครับผม หลังสามเรียบร้อยครับ เอ้า ขึ้นก็ขึ้นยากครับผม โอ้ โอ้ ไปหลังสี่ครับผม หลังสี่ครับ ใกล้ๆกันนี่แหละครับผม หลังสี่ เดี๋ยวหา มุมก่อนครับผม โอ้หลังสี่ใส่นี่แหละครับผมโอ้ย โอ้โอ้ ภาพที่สั้นนี่เด้อครับผม <laughs> หลังสี่ครับผม เห็นบ่ครับผม เห็นบ่ครับ หลังสี่เรียบร้อยครับผม เอาเหลืออีกสองหลัง ผมขอไปใส่ก่อนครับ มันสิดวงอาทิตย์สิตกแล้วครับผม เดี๋ยวก็มาลุ้นกันมื้ออื่นครับผม ว่าสิหมานบ่กับเหยื่อใส่เดือนครับผม หวัดดีตอนเช้าครับผม มายามตุ่มปลาไหลกันครับผม กับตุ่มหกหลังครับผม ที่ใส่เหยื่อใส่เดือนครับผม โอ้ยอากาศเย็นครับตอนเช้าครับน้ำหมอกน้ำค้างลงหลายครับผม ไปลุ้นกันหลังแรกเลยครับผม หลังแรกคือจังสีเงียบๆครับผม เดี๋ยวจะตั้งไว้นี้นะครับ คุณครับหลังแรกครับผม ที่ใส่ไว้โอ้ย เสียบเด้อ เงียบครับ โอ้มีมีมีแต้มหนึ่งครับผม มีแต้มหนึ่งครับผม อ๋อ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม โอ้เห็นอยู่ด้านหน่อยๆครับผม มีอยู่แต้มหนึ่งครับผมโอ้บังใหญ่เลยครับผม โอ้บังใหญ่เลยครับ หนึ่งแต้มครับผม โอ้เห็นเงียบๆเห็นเงียบๆว่าแต่สิบ่มานมานอยู่ครับผมไปหลังสองเลยครับผม หลังสองครับ พังมันก็สั้นพดครับผม เลย ได้ตังอยู่ใกล้ๆก็ หลังแรกหมานอยู่ครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับผม โอ้หลังสองก็สีดันๆอยู่ครับผม โอ้ <laughs> สีหมุนสี มั่วๆนี่เด้อครับผม สีลมบนละเกาะครับผม มันสีดันๆอยู่ครับผม โอ้นี่ นี่ก็มีแต้มหนึ่งครับผม โอ้แต่ตัวนี้ตัวหน่อยครับผม ตัวนี้ก็มีอยู่แต้มหนึ่งครับผม แต้มหนึ่งครับแต่ตัวหน่อยครับผม ตัวหน่อยครับตัวนี้ เออ สองหลัง มาสองหลังเว้ยขึ้นหมื่นครับผมเบื้องหลังสามครับ ไป ลุ้นกันหลังสามครับใส่ไกลๆกันนี่แหละครับผม โอ้หลังนี้ก็ดันครับผม แต่ ตุ่มสีเอียงครับผม ตุ่มสีเอียงครับนี่ครับ สีนั้นดันอยู่ครับผม โอ้ลมลมซะเนาะ โอ้ ว่าลุ้นเบิ่งครับว่าสีตัวน้อยตัวใหญ่สีเขาบ่ครับผม แต่มันก็ดันอยู่ครับผม โอ้ โอ้ หมานอยู่ครับตัวหนึ่งครับผม อุ๊ยอุ๊ย หมานอยู่ตัวหนึ่งครับ แต่กะโอ้ ตัวหน่อยครับผม ตัวซ้ำตัวหันครับ ตัวซ้ำ หลังที่สองหันครับผม เขาหันแมงตะเต่าครับผม ตั้งแต่ตั้งแต่เปลี่ยนง่าตัวนี้มาครับผม ผมมาใส่เท่าใดเขาจะตัวหน่อยครับผม ผม มีหลังแรกหันตัวใหญ่อยู่ครับผม ไปอุ้ยอยู่แค่หลังซีครับผม หลังสี่ครับ หลังสี่หลังสี่สิมันบ่ครับสามหลังมาเข้ามันทั้งสามเลยครับผม เอ้ยหลังนี้เงียบครับผม บ่เห็นดันครับผม หลังนี้บ่เห็นดันครับ หลังนี้เงียบครับ หลังสี่เงียบครับผม หลังที่หา หลังที่หาแนมไปกะบ่ได้ดันครับผม <laughs> หลังที่หาก็ เงียบอีกครับผม โอ้ย ก็จังสีก็คืออยู่ ก็จังสีก็คือแต่สามหลังแรก สี่หา หลังนี้ก็ เออโอ้ หญ้าปักดัก โอ้ย สี่หาเงียบครับผม โอ้ยสี่หาบ่มีแต้มครับ หลังที่หกผมใส่ในบ่อครับผม นี่แหละบ่อข้างๆนี่แหละครับผม หลังสุดท้ายผมใส่อยู่ในบ่อครับ ห้าหลัง หมานสามหลัง สามแต้มครับหมานสามหลัง นี่ได้ตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งครับผม เบิ่งหลังสุดท้าย ผมใส่ไว้ในบ่อนี่ครับผม ชั่วชั่ว เฮ้ย ก็ยัง เงียบครับ เฮ้ย ดันหรือบ่ดัน <laughs> เออบ่ดัน เงียบครับผม โอ้ย เขาเขากุ้งฝอยครับผม กุ้งฝอยตัวหนึ่ง บ่หมานครับผม ส่งคือเนาะครับหมานตั้งแต่ สามหลังแรกเลยสามหลังหลัง โอ้ยบ่หมานเลยครับ โอ้ย ครับหมานอยู่ครับผม หมานอยู่สามหลังครับผม สามหลังนี่ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับผม หลังนี้ตัวใหญ่ครับ ใส่หกหลังหมานอยู่สามหลังครับผม ตอนแรกว่าได้สิหมานเบิดสุดหลังครับผม เห็นมันหมานอยู่สามหลังแรกเลยครับผม สองหลังนี่ก็ตัวน้อยครับผม สองตัวนี้อาจจะได้ปล่อยครับผม เพราะตัวมันน้อยครับผม เอาครับผมจะได้กระมานอยู่ครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัวไปเฮ็ดหญ้าครับเออเตรียมตัวไปเฮ็ดหญ้าเตรียมตัวไปฉีดยาฆ่าหญ้าครับผมมื้อนี้ เอาครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แล้วครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งครับผมเพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปคลิปต่อๆไปครับผมอู้อากาศเย็นครับตอนเช้า <coughs> จะได้ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมครับผม พอกันในคลิปหน้าครับผม อาจจะใส่เหงื่อใส่เดือดคือเก่าหรอกครับผม ถ้าหาได้ครับผม ขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าครับผม